เมื่อกี้คุณหมอบอกว่าอาการก็จะมีร้อนวูบวาบเนี่ย อันเนี้ยเป็นอาการที่หลาย
ค่ะ
ๆ คนพูดถึงเลยแหละถ้าเป็นวัยทอง
ค่ะ ใช่
แล้วนอกจากร้อนวูบวาบแล้วเนี่ยค่ะ แล้วก็เรื่องอารมณ์ที่เราเห็นได้
อืม
มีอาการอะไรอีกบ้าง
ค่ะ อ่ะ อย่างร้อนวูบวาบเนี่ยมันเกิดมาจากปกติฮอร์โมนเพศหญิงค่ะ เอสโตรเจนน่ะมันเป็นตัวที่ควบคุมอุณหภูมิของร่างกายเนาะ
อืมค่ะ
คราวนี้เนี่ยพอเข้าสู่วัยทองเนี่ยก็คือระดับเอสโตรเจนมันลดลงอย่างรวดเร็วเนาะ พอลดลงไวปุ๊บเนี่ยร่างกายมันยังปรับไม่ทันน่ะ มันก็เข้าใจว่าข้างนอกยังร้อนอยู่ทั้งๆที่จริงๆอาจจะไม่ได้ร้อน
อ๋อ
อ่า มันก็เลยมีการปรับอุณหภูมิในร่างกายอ่ะให้เหมือนกับว่าระบายความร้อน
อือฮึ
ต่างๆ มันก็จะเหมือนกับร้อนวูบวาบ แล้วก็มีเหงื่อออกกลางคืนเนาะ หลายคนเป็นน่ะก็เป็นจนนอนไม่ได้อะค่ะ
อืม
เป็นจนรบกวนการใช้ชีวิตประจำวัน
อืม
แล้วก็จะมีพวกอาการไม่ว่าจะเป็นช่องคลอดแห้ง
ค่ะ
สัมพันธ์กับฮอร์โมนเพศหญิงที่เริ่มน้อยลง พวกนี้มันก็จะตามมาด้วยปัญหาเช่นว่ามันแห้งไม่เท่าไหร่เนาะ บางคนมันแสบมันคัน
อือฮึ
อ่า และลามไปจนถึงพวกกลุ่มของปัสสาวะเล็ด เพราะว่าผนังช่องคลอดมันบาง บางคนปัสสาวะเล็ดบ่อยๆ ก็ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะอย่างเงี้ย เข้าห้องน้ำบ่อย ยังไม่ทันแบบปวดดีเลยก็ต้องเข้าอีกแล้ว เข้าอีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ รบกวนชีวิตประจำวัน รวมถึงอาการนอนไม่หลับ
ค่ะ
อันนี้อาการยอดฮิต
อือฮึ
ทั้งผู้หญิงและผู้ชายมาด้วยหลับไม่ได้
ค่ะ
เมื่อก่อนนอนได้ดีเลย แต่พอประจำเดือนหมดปีสองปีนะ แล้วหลับไม่ได้ ไม่มีเหตุการณ์อื่นๆมากระทบมาก อันเนี้ยบอกได้เลยว่าส่วนหนึ่งเป็นจากระดับฮอร์โมนที่ลดลง
อือฮึ
พอเข้าสู่วัยทองก็นอนไม่ดี นอนหลับไม่ลึก
อือฮึ
คุณภาพชีวิตไม่ดี ตื่นเช้ามาก็ไม่สดชื่นและ ง่วงนอนกลางวันเลยแบบนี้ เขาบอกว่าหลับได้ หลับได้ตลอดเลย ง่วงนอนตลอดเลย ยกเว้นตอนนอน <laughs> ก็คือตอนนอนอ่ะไม่หลับอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> ใช่
แล้วก็จะมีตื่นกลางดึกเงี้ยค่ะ ก็จะเป็นแบบเออปัญหาคลาสสิกของวัยทองเลยแล้วก็รู้สึกว่าเอ่ออารมณ์เปลี่ยน
อืม
อารมณ์ที่เปลี่ยนจริงๆอารมณ์ของวัยทองเนี่ยมีหลากหลายมากทั้งผู้หญิงผู้ชายเนาะ
ค่ะ
หงุดหงิดเนี่ยคนเราเริ่มรู้กันอยู่แล้วว่าเฮ้ยหงุดหงิดง่าย โมโห แต่จริงๆมันมีหมวดอารมณ์เช่นความกังวล
อา
วิตกกังวล บางคนไม่เคยกังวล แต่เดี๋ยวนี้กังวลบ่อย เริ่มมีความกลัวเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ น้อยใจ น้อยใจโดยเฉพาะคุณผู้ชาย ถ้าเมื่อก่อนมั่นใจอย่างเงี้ย ฮอร์โมนเพศชายดีก็จะไม่น้อยใจนะ อ่ะแต่ถ้าเริ่มมีน้อยใจคิดเล็กคิดน้อย
อืม
อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ลักษณะของฮอร์โมนเพศชายที่ดีแล้ว ก็คือเข้าสู่วัยทองแล้ว อย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ามีพวกเบื่อ เหงา เศร้า มาได้ครบหมดเลย เป็นอาการของวัยทองที่ฮอร์โมนมันตก แล้วมันทำให้เกิดความรู้สึกเหล่านี้ได้ รวมถึงพวกกล้ามเนื้อฝ่อลีบ
อืม
อ่า ก็คือฮอร์โมนมันก็เกี่ยวข้องกับมวลกล้ามเนื้อด้วยเนาะ ทั้งผู้หญิงและผู้ชายอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
พออายุมากขึ้นมันก็เริ่มลดน้อยถอยลงมวลกล้ามเนื้อน้อยลง เรี่ยวแรงน้อยลง กำลังน้อยลง กระดูกเริ่มผุเริ่มพรุนอย่างเงี้ยค่ะ หลังก็จะค่อมขึ้นเนาะ เรี่ยวแรงก็จะน้อยลง ไม่ค่อยอยากทำอะไรเหนื่อยง่าย การฟื้นตัวช้าต่างๆ รวมถึงผู้ชาย ถ้าจะบอกว่าเออเริ่มเข้าสู่วัยทองอีกอย่างหนึ่งที่ดูได้ ผู้หญิงดูจากประจำเดือนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ผู้ชายก็ดูจากความต้องการทางเพศต่างๆที่เริ่มลดน้อยลง
อืม
การตื่นตัวตอนเช้าที่เริ่มลดน้อยลง
อืม
อันนี้ก็เป็นการบอกว่าอันนี้ไม่ปกตินะ
อืม
อ่าปกติมันคงต้องตื่นขึ้นมากับเราด้วย
อืม คือคือต่อให้อายุมากแล้ว
อืม
ผู้ชายก็ยังควรจะเป็นอย่างงั้นเหรอคะ?
ใช่ค่ะ แต่มันมักจะน้อยลงเรื่อยๆแหละ
อ๋อ
แต่ถ้าเราสามารถดูแลระดับฮอร์โมนของเราได้ดีอะค่ะ บางคนเจ็ดสิบยังยังดีอยู่เลยก็มีอะค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ แต่ปัจจุบันอะมันเสื่อมก่อนวัยไง วัยทองก่อนวัยเยอะ เพราะฉะนั้นผู้ชายบางคนสี่สิบนิดๆก็ไม่ได้ละ
อืม
แล้วผู้ชายก็จะมาด้วยอ้วนลงพุงเยอะ พอระดับฮอร์โมนมันตกอ่ะอ้วนง่ายโรคเรื้อรังเริ่มถามหาอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองก็จะเริ่มมา
หลายอย่างมาก พอคุณน่าฟังแล้ว แพนด้ากำลังแบบ คือเราก็เคยคุยกับคุณหมอหลาย ๆ ท่านมา ใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็รู้ว่า เฮ้ย พอเราอายุมากขึ้นน่ะ มันมีความเสื่อมในทุกระบบของร่างกายแหละ
อืม ใช่
กำลังเชื่อมโยงอยู่ว่า เฮ้ย เจ้าฮอร์โมน
ค่ะ
ที่เสื่อมลงทำให้ไปถึงแบบว่ากล้ามเนื้อ อารมณ์เห็นชัดมากเลย หงุดหงิดมากขึ้น
ค่ะ
อ่า แล้วก็พฤติกรรมที่เปลี่ยนไป
อือฮึ
รวมถึงสมองด้วยที่เปลี่ยน
ใช่แน่นอน
อืม
ฮอร์โมนเนี่ยช่วยฮอร์โมนเพศชายนะช่วยให้โฟกัสดีตัดสินใจดีถ้าผู้ชายคนไหนเริ่มตัดสินใจได้ไม่ค่อยดีลังเล
อืม อือฮึ
อย่างคนไข้บางคนจะบอกว่าเมื่อก่อนขับรถนี่ปาดซ้ายขวาได้เลยเดี๋ยวนี้ขับช้าเพราะว่าตัดสินใจไม่ได้ว่าฉันต้องแซงหรือฉันต้องเร่งหรือฉันต้องยังไง
อือฮึ
เออหรือแม้แต่การทำงานนั่นแหละเหมือนกับเฮ้ยเมื่อก่อนแบบมีงานแค่ไหนอ่ะฉันไฟแรงเต็มที่ฉันจัดการฉันจัดแจงอยู่มาวันนึงไม่อยากจัดการไม่อยากจัดแจงอะไรแล้วเบื่อหมดไฟไปอย่างนั้นอย่างเงี้ยค่ะเศร้าไม่มีสาเหตุนะคนไข้บางคนบอกก็มีพร้อมแล้วลูกก็เรียนหมดแล้วทำงานแต่งงานไปหมดแล้วครอบครัวก็โอเคแล้วหนี้สินอะไรก็ไม่มีไม่รู้เบื่อทำไม
ค่ะ
<laughs> ไม่รู้เศร้าทำไมเนี่ยค่ะก็เกี่ยวกับระดับฮอร์โมนที่มันแบบว่าลดน้อยลงอืม
อือฮึ โอ้ แล้วทีเนี้ยค่ะ ถ้ามีอาการคล้าย ๆ อย่างเงี้ยค่ะ เราจะสามารถรู้ได้ยังไงว่า
ค่ะ
อันเนี้ยมันเป็นเพราะฮอร์โมน หรือว่ามันเป็นปัญหาของสภาพจิตใจอะคะ
อืมอันเนี้ยหมอคิดว่ามันเชื่อมโยงกันเนาะคือฮอร์โมนส่งผลต่อจิตใจด้วยอะแล้วฮอร์โมนก็ส่งผลต่อการทำงานของสมองด้วยอะค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นน่ะถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเราไม่ปกติละและคนรอบข้างคนในครอบครัวของเราเริ่มรู้สึกว่าโมโหมากเกินไปละทำไมแม่เศร้าจังเลยชวนออกไปไหนไม่ไปละเออทำไมแบบออกกำลังกายเมื่อก่อนได้เท่านี้ไม่เหนื่อยเดี๋ยวนี้เริ่มเหนื่อยเดี๋ยวนี้เริ่มเดินอย่างเดียวขึ้นบันไดก็ยังเหนื่อยอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
ก็คิดว่าจริงๆพวกนี้มันมีทั้งโรคทางกายด้วยเนาะแล้วก็เป็นจากที่ระดับฮอร์โมนมันเสื่อมถอยเนาะอ่าพวกนี้ก็คือไม่ได้เหนื่อยถึงขนาดว่าจะเป็นโรคขนาดนั้นนะคะคือเวลาฮอร์โมนตกมันไม่ถึงกับเป็นโรคนะแต่ว่าคุณภาพชีวิตอะเช่นเมื่อก่อนฉันทำได้สิบเงี้ยตอนนี้ฉันอาจจะแบบเหลือห้าอะไรแบบเนี้ยก็คือมันมัน
อืม อือฮึ
drop ลงไปอย่างเงี้ยค่ะใช่ก็คือให้เราสังเกตตัวเองเราจะพอรู้ว่าเฮ้ยอันเนี้ยเราเริ่มจากมีปัญหาแล้วนะเริ่มเข้าสู่ภาวะวัยทองแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะอือฮึ อือฮึ แล้วก็อีกหนึ่งอาการที่คุณหมอบอก ก็คือจริง ๆ มันจะมีเรื่องผมร่วงด้วยใช่ไหมคะ
อือหือใช่
อืมร่วงเยอะขนาดไหนคะวัยทอง แล้วมันจะแยกยังไงกับอาการที่ว่าผมร่วงเพราะโรคอื่น ๆ
คำว่าวัยทองอ่ะมันหมายถึงทั้งฮอร์โมนลดลงด้วยอ่ะและหมายถึงพวกสารอาหารต่างๆลดลงหลอดเลือดเริ่มเสื่อมถอยเลือดไปเลี้ยงรากผมไม่พอสารอาหารไม่พอค่ะแล้วก็ฮอร์โมนเพศหญิงตกผมมันจะร่วงพวกนี้ส่วนใหญ่มันจะร่วงรวมๆเนาะแต่ถ้าถ้าร่วงเป็นหย่อมๆอันนี้อาจจะต้องไปดูว่าเป็นโรคอะไรหรือเปล่า
อืม ค่ะ อ๋อ อ้อ เดี๋ยว
อ่า
อ่า ถ้าวัยทองคือจะร่วงแบบ
รวมๆเออใช่ไม่หายเป็นกระจุกหรือว่าแบบอะไรแบบนี้ค่ะส่วนใหญ่บางทีก็คือขาดสารอาหารบ้างทานได้น้อยลงเบื่ออาหารบ้าง
ไม่ได้แบบตรงไหนหายไปเป็นแบ่งอา
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
มันก็เลยทำให้มีภาวะพวกเนี้ยได้
อ๋อ ก็คือมันก็เป็นผลมาจากการที่
เป็นความเสื่อมถอยอะ
เออ พออารมณ์เราไม่ดีนู่นนี่นั่น ก็ไม่ค่อยกิน อะไรอย่างงี้ อาหารสารอาหารก็ไม่ครบ
อืมก็เป็นไปได้เป็นไปได้
ทุกอย่างก็เลย
ใช่
สรวนไปหมดเลย
ใช่ค่ะ
อือฮึ อย่างอาการวัยทองที่คุณหมอเคยเจอคนไข้มาหาแล้วเป็นอาการหนักที่สุดเลยเนี่ยค่ะ เคสนั้นนี่อาการเป็นขนาดไหนเหรอคะ?
ถ้าเป็นเรื่องของอารมณ์อะ ความซึมเศร้า หมอคิดว่าหนักหนาสำหรับวัยทอง ก็คือเหมือนกับไม่อยากจะออกไปไหน ไม่อยากทำอะไร ไม่อยากแต่งหน้า ไม่อยากแต่งตัว เก็บตัวเงียบ เพื่อนชวนไปไหนไม่ไปเลยอะ อ่าฮะ และประเด็นคือเหนื่อยล้าเยอะหลับไม่ได้
อือฮึ
เขาก็จะทรมานเนาะ อารมณ์ก็จะไม่ดี ก็คือหลับก็ไม่ยอมหลับอะ
อืม
บางคนไม่นอนแบบสองวันสามวันนะ แล้วสุดท้าย
อืม
โดยมากก็อาจจะไปไปใช้ยานอนหลับช่วยละ เออ คราวนี้พอใช้ยานอนหลับไปมากๆ
อือฮึ
คราวนี้ก็ติดเนาะ พอติดคราวนี้มันก็อาจจะส่งผลในการกดการสร้างฮอร์โมนด้วยเนาะ ยานอนหลับอะ คราวนี้พอมันใช้ไปนานๆต่อเนื่องมันก็อาจจะทำให้พวกเรื่องของความจำ
ค่ะ
ความสดชื่น อะไรพวกนี้ค่ะ มัน drop ลงไป หมอเคยเจอคนไข้ที่เหมือนกับฮอร์โมนมันตกอะ ตกจนว่าเหมือนแรงใจเขาหมดเนาะ แล้วเขาไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงด้วย เพราะเขานอนไม่ได้ ก็เลยทำให้เหมือนกับอยากจะทำกับข้าวให้ลูกกินน่ะ ก็ยังรู้สึกว่ายากลำบากอะ อยากจะช่วยลูกจัดของก็ไม่ได้ ทำชีวิตประจำวันที่ปกติควรต้องทำได้อะ ทำไม่ได้ แล้วก็ guilty ตัวเองว่าทำไมฉันถึงเป็นแบบนี้
อืม
โทษตัวเอง ก็ยิ่งหนักเข้าไปใหญ่เลยอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่พวกนี้เวลาที่เรามาปรับสมดุลฮอร์โมนกันดีๆ ก็จะเริ่มเออสดใสขึ้น สดชื่นขึ้นอย่างเงี้ย เริ่มกลับมาแต่งหน้าแต่งตา แต่งเนื้อแต่งตัว เริ่มแบบอยากจะออกไปข้างนอกเงี้ยค่ะ กลับมาแบบดูแลลูกๆได้
อืมค่ะ เป็นเรื่องของฮอร์โมน
เออ
แต่ทีเนี้ย
ใช่
เอ่อ พอเข้าสู่วัยทองอย่างที่คุณหมอบอกว่ามันจะมีความไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวเกิดขึ้น เราจะแยกได้ยังไงว่าอันเนี้ยไม่สบายตัวจากการที่เราเริ่มเข้าสู่วัยทองแล้วนะ กับไม่สบายตัวเพราะว่าเราอาจจะป่วยเป็นอย่างอื่น
อืม ไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว ส่วนใหญ่ถ้ามาจากฮอร์โมนนะคะ มันก็จะเป็นเหมือนกับปวดมุ่งปวดเมื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
หมอจะพูดยังไงดี คืออาการบางอย่างมันก็ทับซ้อนกันเนาะ คือบางคนก็อาจจะปวดเมื่อยปวดข้อจากเป็นโรคข้อก็ได้
อืม
หรือบางคนก็คืออาการวัยทองอ่ะ ก็ทำให้ปวดข้อได้เหมือนกัน อันนี้หมอคิดว่ามันค่อนข้างทับซ้อนหรือว่าเรี่ยวแรงน้อยอย่างเงี้ยเหนื่อยง่ายอย่างเงี้ย บางทีโรคหลอดเลือดหัวใจก็เหนื่อยง่าย เหนื่อยง่ายจากฮอร์โมนก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นถ้าเราเริ่มรู้สึกว่าเรามีอาการพวกเนี้ยค่ะ อยากให้เบื้องต้นเลยคือเช็คสุขภาพประจำปีก่อน
อืม
ว่าระบบต่างๆในร่างกายเราเนี่ยมันโอเคอยู่ไหม ไม่ได้เข้าข่ายในการเป็นโรคใช่ไหมถ้ามันไม่ได้เข้าข่ายในการเป็นโรค
อือฮึ
ส่วนใหญ่ที่หมอเจอมากๆก็คือบางคนเขามีอาการเนาะ แล้วเขาไปตรวจเช็คมาทุกโรงพยาบาลแล้วอะค่ะ ไปมา สี่ห้า ที่แล้วอะ ตรวจลงตรวจเลือดทุกอย่าง เอ็ม อาร์ ไอ สแกน ซี ที ทุกอย่างปกติหมดเลย อย่างเคสที่หมอบอกว่าเขานอนไม่หลับอะ ไปเช็คมาทุกอย่างแล้วอะหรือบางคนไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอะ
อืม
ไปหามาสารพัดแล้วอะ
ค่ะ
ไปตรวจเลือดมาหมดแล้วอย่างเงี้ยค่ะ อะ ถ้าเกิดสมมติตรวจเบื้องต้นแล้วมันไม่เจอ มันไม่มี อันเนี้ยหมอคิดว่าต้องมานึกถึงฮอร์โมนละว่าแบบเอ้ยแล้วระดับฮอร์โมนมันลดลงไหม วิตามินแร่ธาตุบางกลุ่มมันน้อยไหม เพราะว่าพวกเนี้ยโดยมากอาจจะไม่ได้ตรวจกันเป็นทั่วไปเนาะ อาจจะต้องแบบคุณหมอที่เขาดูเรื่องฮอร์โมนนะเขาถึงจะตรวจแล้วก็ปรับให้
อืม
เพราะก็มีหลายคนที่ทุกอย่างปกติหมดอะค่ะ แต่
ค่ะ
คนไข้บอกฉันไม่ปกติ
อืม
<laughs> อาการฉันไม่ปกติ ฉันนอนไม่ได้ ฉันไม่มีเรี่ยว ฉันไม่มีแรงอย่างเงี้ย อ่ะพอมาปรับสมดุลฮอร์โมนพอตรวจเราเจอเราเจอเราก็ปรับให้อย่างเงี้ยค่ะ โดยมากคนไข้ก็จะดีขึ้น แต่ว่าไม่ใช่ว่าเฮ้ยทุกอย่างเป็นปุ๊บฉันฮอร์โมนตกอย่างเดียว ก็ไม่ใช่นะ ก็คืออาจจะต้องเขาเรียกว่าตรวจสุขภาพประจำปีพื้นฐานนะคะ
<chuckles>
แล้วก็ถ้ามีเหนื่อยง่ายอย่างเงี้ย ก็ควรไปเช็คหัวจงหัวใจหลอดเลือดอย่างเงี้ยค่ะ เป็นโรคข้อหรือปวดข้อมากๆ ก็อาจจะต้องไปพบคุณหมอพวกรูมาตรงรูมาตอยด้วยอะหมอคิดว่ามันเสริมกัน
อือฮึ
ฮอร์โมนมันน่าจะเป็น part ที่ก่อนที่เราจะเป็นโรคหนักอะคือเหมือนกับชะลอไว้เพื่อไม่ให้มันถึงกับเป็นโรคอะ
อืม ทั้งหมดก็คือจริง
อ่า
ๆ ก็ต้องสังเกตร่างกายตัวเอง แล้วก็เราจะรู้แหละว่าไอ้อันเนี้ยมันเริ่มไม่ปกติของเราแล้ว เราก็ถ้าอยากรู้แน่ชัดก็ไปตรวจก็จะดี
ใช่ ใช่ ใช่ค่ะหมอคิดว่ามันไม่ไม่ได้ขัดแย้งกันเนาะแต่ว่ามันไปคู่กันเนี่ยแหละค่ะ
อือฮึ
อย่างน้อยๆก็ต้องลองเช็คเนาะทั้งแบบของฮอร์โมนด้วยแล้วก็ทั่วไปด้วยเนี่ยค่ะอืม
อืมค่ะ มีคำถามแน่นอนค่ะว่า ถ้าสมมุติเราเข้าสู่วัยทองแล้ว ทุกคนต้องผ่านเหมือนเป็นด่านหนึ่ง สถานีหนึ่งที่ทุกคนต้องผ่าน
ค่ะ อืม
มันจะอยู่กับเรานานแค่ไหนคะคุณหมอ?
ภาวะวัยทองอะค่ะ ก็คือเป็นช่วงหนึ่งที่ระดับฮอร์โมนในร่างกายมันลดลงอย่างรวดเร็วจนร่างกายมันปรับตัวได้ไม่ทันนะคะอ่ะอย่างเช่นพวกอาการร้อนวูบวาบเหงื่อออกกลางคืนเนี่ยค่ะในทั่วไปอ่ะก็จะอยู่กับคนไข้ประมาณสัก สองสาม ปี เรื่องเหล่านี้นะคะ หรือว่านอนไม่หลับบางคนก็อาจจะอยู่ สองสาม ปี แล้วหลังจากนั้นเนี่ยร่างกายก็จะเริ่มคุ้นชินกับระดับฮอร์โมนที่น้อยลง พวกร้อนวูบวาบเหงื่อออกกลางคืนมักจะดีขึ้นอ่ะ
ดีขึ้นเพราะว่าเราคุ้นชิน
ใช่เพราะว่าเราคุ้นชินอ่ะแต่ไม่ได้หมายความว่าระดับฮอร์โมนเรามันจะกลับขึ้นมาเท่าเดิมนะพอพวกนี้มันก็น้อยลงไปตามวัยอะค่ะ
อ๋อค่ะ อืม คือเราแค่ปรับตัวอยู่กับมันได้
อ่าใช่ร่างกายมันปรับตัวได้เพราะฉะนั้นพวกนี้อาการของวัยทองก็จะน้อยลงแต่ระดับฮอร์โมนที่น้อยแล้วมันน้อยเลยนะคะเช่นพวกความเสี่ยงกระดูกผุกระดูกพรุนยังเท่าเดิมไหมก็ยังมีเหมือนเดิมนะเรื่องความเสี่ยงโรคหลอดเลือดหัวใจสมองส่งสมองเสื่อมมีไหมก็ยังมีนะแต่อาจจะไม่มีอาการเช่นร้อนวูบวาบเหงื่อออกกลางคืนหงุดหงิดง่ายพวกนี้อาจจะไม่มีแต่ว่าบางอาการที่เกิดจากฮอร์โมนน้อยอ่ะมันก็ยังเป็นอยู่นะคะเพราะฉะนั้นวัยทองถ้าเรียกว่าเป็นช่วงที่ฮอร์โมนมันตกเยอะแล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะค่ะก็อาจจะเป็นช่วงหนึ่งแต่พอร่างกายเริ่มปรับได้แล้วส่วนใหญ่มันจะกลับสู่สมดุลประมาณนึงค่ะไม่อาจจะไม่ได้รบกวนชีวิตประจำวันละแต่ถามว่าระดับฮอร์โมนน้อยลงทุกวันไหมก็น้อยลงทุกวัน
อืมค่ะ อืม อือฮึ อือฮึ ถ้าสมมุติว่าเราใช้ชีวิตตามปกติเลยอย่างสมมุติฟังคุณหมอวันนี้แล้วบอกว่า
อืม ค่ะ
สองสาม ปีเดี๋ยวก็ปรับตัวได้ อยู่ได้ ถ้าอย่างงั้นสมมุติเราเริ่มมาเป็นสักปีแรกแล้ว
อ่า
งั้นเราทนไปอีกสัก
อืม
สอง ปี เดี๋ยวก็โอเคแล้ว
ค่ะ
อย่างงี้
อืม
ไม่ต้องปรับอะไรเลยได้ไหมคะคุณหมอ?
อืม ก็ได้เหมือนกันนะแต่ว่าส่วนใหญ่อาการเกิดพวกนี้มันทรมานเนาะร้อนวูบวาบเหงื่อออกกลางคืนอย่างเงี้ยมันอยู่
อืม
สองสาม ปีอย่างเงี้ยค่ะถ้าร่างกายมันปรับได้มันก็โอเคแต่ก็จะมีบางคนเหมือนกันหมอเจอคนไข้สิบปีแล้วยังร้อนวูบวาบอยู่เลยยี่สิบปีแล้วยังเหงื่อออกกลางคืนอยู่เลยยังนอนไม่ดีอยู่เลยก็แสดงว่าสมดุลฮอร์โมนของเขาร่างกายมันปรับกลับมาไม่ได้อันนี้หมอคิดว่าต้องเริ่มดูแลจริงจังแต่ถ้าเป็นช่วง เอ่อ สองสาม ปีแรกนะหมอคิดว่าปรับพฤติกรรมการใช้ชีวิตเนาะกินให้ดีนอนให้ดีออกกำลังกายลองปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตเบื้องต้นดูก่อนเนาะนั่งสมาธิอย่างเงี้ยค่ะลดความเครียดสะสมดูนะคะแล้วก็อาหารการกินอะไรทุกอย่างอย่างที่บอกเนี่ยเราปรับสักหน่อยก่อนส่วนใหญ่มันก็จะเป็นการช่วยทำให้ร่างกายเนี่ยมันกลับคืนสมดุลมาให้ได้ไวมากขึ้น
ค่ะ ค่ะ แล้วถ้าบางคนใจร้อนกว่านั้น พอเริ่มเข้าสู่วัยทองอะ
อ่า
เป็นแน่ ๆ แล้ววัยทอง ไม่อยากได้ถึง
อ่า
สองสาม ปี
ค่ะ
ขอแบบเดือนเดียว อะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอยากให้มันจบแล้วอะค่ะทำอะไรได้บ้างไหม?
ค่ะ หมอแนะนำพวกกลุ่มวิตามินแร่ธาตุก่อนง่ายสุด
อา
อ่าหนึ่งก็คือพวกกลุ่มวิตามินดีวิตามินดีเป็นวิตามินที่ช่วยสร้างฮอร์โมนเพศหญิงแล้วก็ฮอร์โมนเพศชายนะคะรวมถึงเวลาเรามีความเครียดเนี่ยวิตามินดีก็ใช้ในการต้านเครียดด้วยอ่าวิตามินดีก่อนเลยค่ะอ่าวันละสัก
อืม
ห้าพัน ไอ ยู ในช่วงแรกนะคะแล้วก็สักช่วงหนึ่งปีสองปีอาจจะลดเหลือ สองพัน ไอ ยู ได้อ่ากินทุกวันไปนะคะ
อืม วิตามินดี
ใช่ค่ะ
ตากแดดได้ไหมคะ?
แดดได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณคนส่วนใหญ่ประเทศไทยส่วนมาก
อ๋อ
แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขาดวิตามินดีกันทั้งนั้นค่ะคนส่วนใหญ่ที่มาที่คลินิกก็คือขาดหมดแล้วค่ะเพราะว่าถ้าไม่ขาดคงไม่ไม่มาเจอกันแน่นอนที่คลินิก
อืม อือฮึ อือฮึใช่
ใช่ไหมอ่าเพราะฉะนั้นส่วนใหญ่อันเนี้ยดูแลได้เบื้องต้นเลยสองก็คือกลุ่มของสังกะสีสังกะสีก็เป็นแร่ธาตุที่ช่วยในการสร้างฮอร์โมนใครที่เริ่มนอนไม่ค่อยดีต่างๆก็อาจจะมีกลุ่มของแมกนีเซียมติดมาได้แล้วก็พวกกลุ่มไขมันดีโอเมก้าสาม krill oil อะไรพวกนี้ค่ะก็จะช่วยในเรื่องของการดูแลเรื่องหลอดลมหลอดเลือดต่างๆร่างกายก็จะเสื่อมโทรมไปน้อยลงการทานโปรไบโอติกจุลินทรีย์ดีพวกนี้ก็ช่วยปรับสมดุลในร่างกายแล้วก็ทำให้การอักเสบในร่างกายต่างๆลดน้อยลงไปร่างกายหลั่งฮอร์โมนต่างๆที่ควรจะเป็นได้ดีมากขึ้นเข้านอนให้ไวพยายามลดความเครียดก็จะช่วยทำให้เหมือนกับภาวะวัยทองกลับมาเป็นปกติได้เร็วขึ้นเพราะจริงๆบางคนก็ไม่มีอาการเลยก็มีนะคะบางคนวัยทองไม่มีอาการเลยแต่บางคนก็มีอาการเยอะก็มีเพราะฉะนั้นอันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับร่างกายของเราอ่ะมันจะปรับสมดุลได้เร็วช้าแค่ไหน
อ๋อ โอเค หมายถึงว่าจริง ๆ แล้วอะ วัยทองยังไงทุกคนเป็น แต่ว่า
ใช่
จะแสดงอาการแค่ไหน อันเนี้ยอยู่กับการดูแลตัวเอง
ใช่ ถูกต้องค่ะ
อา
ใช่อย่างบางคนหมอเจอคนไข้ไม่มีอาการเลยอ่ะ
อืม
ก็มีหมายถึงว่าเขาไม่มีอาการมายาวนานเลยจนโอเคอาจจะแบบห้าปีสิบปีอาจจะเริ่มมีบางเรื่องเพราะระดับฮอร์โมนมันเริ่มน้อยจริงๆแล้ว
อืมค่ะ
ก็มีก็มาดูแลอย่างเงี้ยค่ะ
อะฮะ
แต่บางคนก็คือหลังประจำเดือนหมดปั๊บมาเลยนอนไม่หลับนู่นนั่นนี่แสดงว่า
อือฮึ
ระดับฮอร์โมนตัวอื่นๆในร่างกายอ่ะมันก็เสียสมดุลไปด้วยอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยไม่กลับมาหรือว่าน้ำหนักขึ้นเยอะเผาผลาญไม่ดีอ้วนลงพุงอารมณ์เปลี่ยนเยอะๆพวกนี้ก็อาจจะต้องมาดูแล
อือฮึ อ๋อ นั้นคำถามที่แพนด้าถามว่า เออ ถ้า ถ้าเราแบบเริ่มเข้าสู่วัยทองแล้ว แล้วเราอยากให้มันจบเร็ว ๆ นั่นก็คือกลับมาดูแลตัวเองให้ให้มันปรับสมดุลได้
ใช่ค่ะ อืม
คือให้ ให้แค่ว่าอาการร้อนวูบวาบ หรืออาการที่เราหงุดหงิด หรือว่ารู้สึกทรมานกับการเป็นวัยทองอะ
อืม
มันหายไป
ใช่ค่ะ
อ่า แต่ว่าไอ้เรื่องฮอร์โมนลดอันนั้นคือมันแก้ไม่ได้อา
มันเออใช่มันลดลงไปตามวัยแต่ว่าถ้าออกกำลังกายดีนอนดีอะค่ะบางกลุ่มมันก็จะเหมือนกับลงช้าอะค่ะ
อือฮึ อืม อืม
อ่า
ค่ะ
ร่างกายมันก็จะแข็งแรง
ก็ชะลอเขา
ใช่ก็ชะลอเข้าไป